เรามาดูข่าวดีจากบริษัท คิว แม็ก นะครับ ในส่วนของนวัตกรรมใหม่ ซึ่งจะช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้สามารถที่จะเอาไปใช้ในสวน นั่นก็คือชุดตรวจโรคพืชอย่างง่าย ก็คือ คิว แม็ก Plant Disease Test Kit อธิบายอย่างนี้ครับว่าในลักษณะของชุดตรวจนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราตรวจ เอ ที เค หรือตรวจโควิดนั่นเอง ในชุดตรวจโรคพืชจะประกอบไปด้วยส่วนของเออชุดตรวจโรคกิ่งแห้งอันเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียม อันนี้เป็นชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งนั่นก็คือการใช้ชุดตรวจโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา ในการตรวจเหล่านี้ถามว่าตรวจอย่างไร จะเป็นชุดตรวจสำเร็จครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมจะอธิบายง่ายๆเหมือนกับชุด เอ ที เค ก็คือเรา ก็จะเก็บตัวอย่างโรคพืชที่เราพบอย่างในทุเรียนเนี่ยเราเก็บตัวอย่างเสร็จ เราก็จะนำมาทำการ แยกชิ้นส่วน แล้วก็ใส่ไปกันในกระบอกน้ำยา แล้วทำการเขย่า จนกระทั่งได้เวลาของเขา ซึ่งรายละเอียดมันมีอยู่แล้วนะครับ คือประมาณหนึ่งนาที หลังจากนั้นเราก็นำไปหยดใน หยดในชุดทดสอบ ถ้าเราหยดไปประมาณ สามสี่ หยดเราก็จะเห็นแถบขึ้นมา อย่างกรณีถ้าขึ้นสองขีดสีเราก็จะพบว่านั่นคือมีเชื้อ ถ้า เรา หยดไปแล้วหนึ่งขีดก็แสดงว่าไม่มีเชื้อ ซึ่งในชุดตรวจตรงนี้เราจะแยกนะครับเป็นไฟทอปธอราแล้วก็ฟิวซาเรียมของชุดตรวจอีกชุดที่สองนั่นก็คือ คิว แม็ก Soil Test Kit เป็นชุดตรวจวิเคราะห์ดินอย่างง่ายๆ เป็นตัวอย่างเช่น ที่เราจะทำการตรวจมีธาตุอะไรบ้าง มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม มีเหล็ก มีซัลเฟอร์นะครับ หรือมีในส่วนของอินทรีย์วัตถุ organic matter และ ในส่วนของโพแทสเซียม
ซึ่งในชุดตรวจทั้งในด้านของเชื้อราโรคพืชและเรื่องของดินก็มีจำหน่ายครับ เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่ครับ
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืม ทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ ไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มามีโกร มามีโกร คือปุ๋ยเกล็ดทางใบ และให้ไปทางท่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไว ใช้ได้กับทุกพืช ปุ๋ยมามีโกรมีให้เลือกหลายสูตร ใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทางใบ หรือลำต้นทางระบบน้ำ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน พืชผลของท่านจะโตไว ให้ผลดกกำไรดี มีต้นทุนต่ำ ปุ๋ยมามีโกรบรรจุกล่องใหม่สีสดใส ภายใต้เครื่องหมายตรากระต่าย เจียไตประกันคุณภาพ
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านและในส่วนของท่านที่ต้องการสินค้าดีมีคุณภาพรายการพิเศษเรียกว่ามีการลดแลกแจกแถมกันมากมายรวมถึงการสะสมยอดการลุ้นรางวัลใหญ่การรับในส่วนของบัตรกำนัลต่างๆพี่น้องเกษตรกรครับใน รายการที่เรากำลังจะจัดงานขาย นั่นก็คือวัน ศุกร์ที่หก และวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับเราพบกันที่พฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อน ผมก็จะไปประจำอยู่ทั้งสองวันท่านที่ต้องการข้อมูลอะไรหรือท่านที่ต้องการที่จะขอคำแนะนำอย่างไรก็เรียนเชิญนะครับเรามีการจัดงาน ทั้งสองวัน เสร็จจาก วันศุกร์ที่หก และวันเสาร์ที่เจ็ด เราก็จะไปจัดงานขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง โดยในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนั้นก็จัดบริเวณหน้าข้างร้านของชัยพฤกษ์เลยนะครับในวันอังคารที่สิบ และวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายน เราย้ำกันนะครับว่าอังคารที่สิบและพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนพบกันที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง เรา จัดงานตรงบริเวณด้านข้างของร้านเลยใน เหมือนกับจัดในปีที่ผ่านมา สิ่งที่เป็นพิเศษครับนั่นก็คือในวันที่สิบ ทางชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็ได้ร่วมกันนะครับได้ขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานสาธารณสุข มีการให้บริการตรวจสารเคมีตกค้างในร่างกาย ซึ่งเราก็สามารถจะรับได้แค่สามร้อยท่าน ท่านที่ไปก่อนไปลงทะเบียนแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ในการตรวจ สารตกค้างในร่างกายนะครับก็พูดกันง่ายๆคือตรวจเลือด ส่วนในวันพรุ่งรุ่งขึ้นครับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน เราก็จะให้บริการในการตรวจโรคพืชหรือตรวจสุขภาพพืชผมเองจะประจำอยู่ตรงนั้นแหละครับถ้าเรื่องของการดูแลสุขภาพก็จะเป็นส่วนของหมอทุเรียนแต่ถ้าเป็นเรื่องของการตรวจโรคทางชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะมีชุดตรวจเบื้องต้นที่จะให้บริการทั้งหมดฟรีหมดนะครับอันนี้ย้ำว่าฟรี ส่วนในด้านของบริษัทต่างๆนั้นผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรมา ดูในรายละเอียดกันเองก็เรียกว่าในปีการผลิตนี้เนี่ยชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงจะมีโชคถึงสี่ชั้น นะครับซึ่งในสี่ชั้นเหล่านี้ท่านซื้อของซื้อสินค้าท่านก็ยังสามารถที่จะลุ้นโชคเป็นลำดับลำดับไป รายละเอียดไปพบกันในงานนะครับ ย้ำกันอีกทีครับวันศุกร์ที่หกและวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนพบกันที่พฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อน ส่วนในวันอังคารที่สิบและพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนพบกันที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง
สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงนำเอาคำถามและก็คำข้อสงสัยรวมถึงการขอคำแนะนำนะครับว่ากรณีในสภาวะอากาศเช่นนี้เนี่ย ทุเรียนคือเป็นทุเรียนเป็นหลักครับเพราะว่าทุเรียนเราบางสวนเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว ในส่วนของมังคุดรุ่นแรกหมดแล้วแต่ยังเหลือรุ่นสองซึ่งยังไม่หมด ฉะนั้นในประเด็นคำถามเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่ทุเรียนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะจัดการอย่างไร กลุ่มที่สองก็คือในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่เสร็จเราก็จะประคองผลผลิตของเราเพื่อที่จะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้ดี สิ่งที่เราจะดูแลจัดการก็คือท่านต้องหันกลับไปดูว่าแผนการผลิต ของเราในฤดูการผลิตหน้าเนี่ย เราจะวางแผนไหน
คือประเด็นที่ผมอยากจะสรุปให้เห็นภาพนะครับว่าในกรณีถ้าเราจะวางแผนการผลิตทุเรียนในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะต้องมาดูองค์ประกอบสำคัญก็คือพื้นฐานณเวลานี้คุณภาพของใบทุเรียนของเราเป็นอย่างไรสมบูรณ์ดีปกติ อยู่ในสภาพปานกลางหรือสมบูรณ์ต่ำ นั่นเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับเราต้องย้อนกลับไปดูสภาพดินฟ้าอากาศ คือผมอยากจะสรุปเป็นประเด็นให้เห็นภาพก่อนว่าในปีการผลิตที่กำลังจะก้าวต่อไปนี้ ในเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เราพบว่าจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วงอยู่ประมาณยี่สิบวัน คำว่าฝนทิ้งช่วงคืออาจจะมีตกบ้างแต่แสงแดดจะมีความเข้มมีความยาวนานฝนที่ตกจะมีปริมาณน้อยอุณหภูมิจะสูงขึ้นมีแสงแดดก็เท่ากับว่าไม้ผลจะมีโอกาสแตกใบอ่อนได้ในระดับที่เรียกว่าดีทีเดียว ในเดือนกรกฎาคม และหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เดือนสิงหากันยาตุลาไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนกลางเดือน พอไปถึงเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนนั้นเราก็จะเริ่มพบว่าฝนเริ่มจะที่จะทิ้งช่วงอีก ซึ่งโอกาสตรงนี้จะเป็นโอกาสของการออกดอกของไม้ผลในรุ่นแรก เมื่อฝนทิ้งช่วง ทุเรียนมีความพร้อมเขาก็จะออกดอกแต่ถ้าทุเรียนไม่มีความพร้อมเขาก็จะแตกใบอ่อนในอีกรุ่นนึงคือที่เดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายนซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนก็จะต้องไปออกดอกในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ นะครับอันนี้คือภาพที่เราต้องเห็นดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องนำมาประกอบการตัดสินใจในการวางแผนที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูสภาพใบสภาพต้น เป็นลำดับที่เรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองครับ การตัดแต่ง ผมได้นำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วว่าการตัดแต่งมีความจำเป็นหรือไม่ก็ตอบได้ว่าไม่มีความจำเป็นที่เป็นสูตรสำเร็จตัดแต่งมีความจำเป็นแต่เราจะตัดแต่งแบบไหน นั่นคือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ เราไม่ได้ต้องไปแต่งตามโซเชียลเราไม่ต้องไปแต่งตามครูบาอาจารย์บรรดากูรูผู้รู้ต่างๆเพียงแต่มีหลักสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ถ้าท่านต้องการที่จะทำทุเรียนให้เร็วขึ้นออกดอกเร็วขึ้นเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วขึ้นเราจะต้องมีการ เก็บคุณภาพใบที่เป็นใบรุ่นใหม่ไว้ให้มากที่สุดใบรุ่นเก่าเราเอาออกได้เพราะฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งคือกิ่งที่เสียหายกิ่งที่ไม่ดีกิ่งที่คุณภาพใบไม่ดีเราทำได้ แต่หลักสำคัญคือต้องเก็บใบที่เป็นใบรุ่นใหม่ไว้ ให้มากที่สุด เพราะนั่นคือส่วนสำคัญในหลักเทคนิคสำคัญ ถ้าใบดี เขาก็จะแตกใบอ่อนได้เร็วใบอ่อนสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราจะมาสรุปให้เห็นภาพ ในเช้าวันนี้
กรณีของการที่จะไปทำการตัดแต่งกิ่ง โดยสภาวะตรงนี้เราก็สามารถดำเนินการได้ถ้าในส่วนของท่าน ขณะนี้เนี่ย มีการแตกใบอ่อนมีแขนงมีกระโดงอยู่ภายใน แต่ถ้าเรา ยังไม่ได้เป็นผู้ที่วางแผน ในเรื่องของการทำทุเรียนทำสารหรือทุเรียนหัวธรรมชาติ เราก็อาจจะ ชะลอการจัดการการกระตุ้น การ บำรุงเนี่ยออกไปได้โดยประคับประคองในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต่อไป ก็สรุปง่ายๆคือถ้าเราจะวางแผนทำเร็วเราก็ต้องเดินหน้า แต่ถ้าเราจะทำแบบธรรมชาติเราก็ แค่ประคับประคอง เพราะฉะนั้นในกรณีการตัดแต่งกิ่งการใช้สารกระตุ้นการเรียกรากการปรับปรุงดิน ล้วนแต่เป็นส่วนที่เราก็จำเป็นสูตรสำเร็จ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ย ให้เข้าใจว่า เราจะดำเนินการเมื่อ สภาวะ อากาศเอื้ออำนวย สิ่งที่เราลงทุนไปจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าถามในความคิดหรือในมุมมองของผมเองนั้นเราก็นำเรียนว่าก็รออีกสักหน่อย
จุดสำคัญคือตรงประเด็นที่ว่าถ้าในช่วงที่ฝนตกชุกดินแฉะน้ำเต็มพื้นที่แสงแดดไม่มีอากาศ ค่อนข้างจะ มีความชื้นสูงเราก็ยังไม่ไปดำเนินการแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ฝนทิ้งช่วงแสงแดดดี มีความเข้มของแสงมากมีความยาวของแสงยาวนาน เราก็เข้าไปดำเนินการในการจัดการ ไม่ว่าท่านจะจัดการในเรื่องของการตัดแต่งการกระตุ้นใบการ ดึงใบการ เพิ่มปริมาณของใบเราก็ดำเนินการได้ทันที มันก็จะทำให้ต้นทุนของเรามีประสิทธิภาพและได้ผล
กรรมอยู่เรื่องว่าการตัดแต่งกิ่ง หรือการตัดแต่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้น ให้เกิดการแตกใบอ่อน ถ้าเราดำเนินการในช่วงร้อนจัดแล้งจัด แล้วไปกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน มันก็จะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของความเสียหายเพราะว่าเราไปเบี่ยงเบนพฤติกรรมของต้น ในสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยก็เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหลายท่านส่งใบมาให้ดูครับใบมันเล็กใบมันแกลนใบมันแคระแกนใบมันก้านเหลือง ผมก็บอกว่านี่มันหน้าร้อนและมันก็เป็นหน้าแล้ง ถึงเราจะใส่ต้นทุนอย่างไรมันก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ แค่ให้เขาคงไว้ได้เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าแล้วเราจะ รอไปอีกนานไหมก็แค่หนึ่งสองสัปดาห์ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าการตัดแต่งเนี่ยมันมีสองความหมายการตัดแต่งกิ่ง เราจะดำเนินการเมื่อไหร่เมื่อทุเรียนของเราเริ่มเห็นสภาวะการแตกใบอ่อนเพราะว่าการแตกใบอ่อนของทุเรียนมันเป็นภาษาใบที่บอกให้เรารู้ได้นะครับว่า สิ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือสภาพอากาศเอื้ออำนวย น้ำในดิน คุณภาพดินเริ่มดีขึ้นระบบรากเริ่มสร้างได้แล้วรากเดินก็คือใบเดิน ตรงนั้นคือการตัดแต่งกิ่งแต่ในช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะแต่งแขนงติ่งกระโดงตรงนี้เราสามารถปฏิบัติได้อยู่แล้วครับเพื่อให้แรงงานของเรานั้นทำงานทันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ให้เป็นประเด็นตรงนี้ว่าแขนงกระโดงภายในเราดำเนินการได้แต่การตัดแต่งกิ่งที่ดีควรรอให้ทุเรียนแตกใบอ่อนก่อนเพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นภาษาใบที่บอกให้เรารู้ ประการต่อมาในเรื่องของการชักนำหรือการกระตุ้นระบบราก คือถ้าเรา เป็นผู้ที่ วางแผนในการบริหารจัดการคือวางแผนการผลิตอย่างทุเรียนเนี่ยเราจะทำสารเราจะทำให้เร็วจะทำหัวธรรมชาติ หลักการสำคัญคือเราเก็บใบเดิมไว้ นะครับเมื่อเราเก็บใบเดิมไว้แล้วรอจังหวะ จังหวะก็คือการกระตุ้นหรือการชักนำเราจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อสภาพอากาศเขาพร้อมคือมีฝนตกดังนั้นในกรณีที่เรามีน้ำต้นทุนเพียงพอ ย้ำนะครับว่าถ้าเรามีน้ำต้นทุนเพียงพอ ท่านจะ ดำเนินการกระตุ้นระบบรากจะกระตุ้นใบก็ดำเนินการได้ แต่ถ้าจะให้ดี เรามีน้ำต้นทุนส่วนหนึ่งเรารอสภาพอากาศอีกส่วนหนึ่งเมื่อมีฝนตกมีความชื้น คือคือไม่ต้องถึงขนาดตกเป็นธรรมชาตินะครับแค่อุณหภูมิในกลางวันให้มันลดลงมาบ้างและเรามีน้ำเพียงพอเราก็สามารถที่จะดำเนินการไปชักนำให้เขาเกิดการแตกใบอ่อนได้ก็คือตั้งทั้งทางระบบรากและทางใบ ในการทั้งระบบรากนั้นก็คืออาจจะเริ่มจากการปรับปรุงโครงสร้างดินท่านอาจจะใส่โดโลไมต์นะครับท่านอาจจะใส่สาร ปรับปรุงดินท่านอาจจะใส่ในส่วนของสารเรียกราก humic acid ร่วมกับ fulvic acid คือประเด็นตรงนี้ย้ำนิดนึงพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าการใช้ร่วมกันจึงจะมีประสิทธิภาพเพราะ humic acid ไปปรับค่าประจุไฟฟ้าไปปรับโครงสร้างดินแต่ส่วน fulvic acid เขาจะไปกระตุ้นหมวกรากทำให้เกิดการสร้างหมวกราก นี่คือต้องใช้คู่กัน หรือกรณีที่เป็นแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะใช้ในการกระตุ้นระบบหมวกรากก็สามารถที่จะดำเนินการได้ควบคู่กับปุ๋ยเคมี ในส่วนของปุ๋ยเคมีท่านอาจจะเลือกปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ คนเขียว ยี่สิบซีซี สิบแปด สี่ห้า หรือท่านจะเลือกเคมีสูตรเสมอ ได้ทั้งนั้นครับ ขอให้เป็นธาตุอาหารหลัก ในส่วนของการจะไปเสริมธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ของทีมเกษตรซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้มีรายการพิเศษสุดเลยนะครับ ก็รอวันเวลาตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์มา ก็จะประกอบไปด้วย ที เค พัท ที เค พัท คืออะไรก็สารมีฮิวมิก มีสารกระตุ้นระบบราก มีธาตุอาหารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงดินและการสร้างราก มี ที เค ซอยหนึ่ง บำรุงใบ ที เค ซอยสอง นะครับ สะสมความสมบูรณ์ ถ้าเราต้องการให้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็เติมเซอร์คอนซึ่งเป็นแคลเซียมสังกะสีที่จะไปกระตุ้นหมวกราก อันนี้ก็ครบถ้วน ในเรื่องของทางดิน ในส่วนของทางใบนั้นก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดสาหร่าย สาหร่ายอันก้า สาหร่ายอันจินิน สาหร่ายต่างๆนะมีปุ๋ยตัวหน้าสูง อาจจะเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่น สามสิบ สิบห้า สิบห้า หรือสูตรต่างๆ หรือจะเป็นสูตรเสมอเราอาจจะบวกยูเรียไปอีกสักสองร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรก็ได้ นะครับ มีธาตุสังกะสี มีสาหร่าย มีอะโทนิก เราก็จะไปกระตุ้นหรือบำรุงใบ ในสภาวะที่ เวลาจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือยังไม่แตกใบอ่อน กับเงื่อนไขที่สองเขาแตกใบอ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ปัจจัยจึงมีความแตกต่างกัน กรณีที่ยังไม่แตกใบอ่อน เราก็จะไปใช้ปัจจัยคงเป็นพวกยูเรียสาหร่ายสังกะสีนะครับต่างๆ อันนี้คือไปกระตุ้น แต่ถ้าในกรณีที่ใบอ่อนแตกแล้ว พี่ราชกรต้องเข้าใจนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เราพ่นไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะแยกนะครับว่าอันนี้ประโยชน์กับใบอ่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมอาหารไปที่ใบเก่า คืออาหารก็คือปุ๋ยทางใบ อาหารเสริมสูตรรวมไมโครมิก เอฟ เทส เอส พี ยู ที ไล เทรนเนอร์ อาหารเสริมครบสูตร ซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือส่วนที่จะไปเพิ่ม พลังงานให้กับใบโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง ในส่วนของตัวที่เราเพิ่มเติมสาหร่ายสังกะสีอะโทนิก หรือน้ำตาลทางด่วน หรือจะเป็นกรดอะมิโน อันนั้นก็คือพลังงานที่จะไปช่วยใบใหม่ ก็เท่ากับว่าได้ประโยชน์ทั้งใบเก่าและใบใหม่ กรณีนี้หมายความว่า ใบอ่อนแตกแล้ว ใบเก่าก็ต้องได้รับ คือไม่ใช่ว่าเราจะไปดึงอย่างเดียว คำว่าดึงอย่างเดียวมียูเรียสาหร่ายสังกะสีเนี่ย มันก็จะได้แค่ในส่วนของใบอ่อนจำนวนมาก แต่ว่าบางครั้ง ใบเก่าที่ขาดแคลนพลังงาน จะเกิดอาการถ่ายใบทันที เพราะฉะนั้นผมจึงย้ำว่าการดึงใบ ต้องมีเทคนิค กรณีของการถ่ายใบนั่นหมายถึงว่าพลังงานจากใบเก่า ถูกกระตุ้นแล้วส่งไปใบใหม่ ใบรุ่นใหม่ที่กำลังแตกตัวเองจะสละคือถ่ายใบทิ้งคือพลังงานมันไม่มีเหลือเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ย ผมจึงต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าการกระตุ้นคือทำให้แตกใบอ่อนแต่การบำรุงต้องบำรุงทั้งใบเก่าและใบใหม่ควบคู่กันไป ในส่วนของกลุ่มพลังงานที่สามารถนำมาใช้ได้แล้วพืชสามารถรับได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการต่างๆก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีมากมายกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของสารธรรมชาติคำว่าธรรมชาติคือ bio biostimulant คือสารธรรมชาติซึ่งจะผลิตอย่างไรก็แล้วแต่แต่เป็นสิ่งผลิตที่ได้มาจากสัตว์และพืช เป็นสารธรรมชาติก็จะเป็นกลุ่มพลังงานเป็นพลังงานโดยตรงหรือไปทำให้พืชดึงพลังงานมาใช้ อันนี้ก็จะเป็นหรือตัวสารที่จะไปลดสภาวะความเครียดหรือเป็นพลังงานอย่างเช่นพวกอะโทนิก นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องย้ำว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมีเหตุจำเป็น หมายความว่ามีอาการถ่ายใบ หรือแสดงอาการไม่ไม่ดีเราจึงจะใช้แต่ถ้าพื้นฐานใบเดิมดีคุณภาพใบเก่าเราบำรุงมาดีมีการแตกใบอ่อนเราก็ต้องเติมเข้าไปทั้งทางดินและทางใบเขาก็จะมีส่วนที่จะไปช่วยให้การฟื้นฟูสภาพใบเป็นปกติปัจจัยในลักษณะของเชิง ที่เราจะต้องไปเติมเพื่อ ให้เขาแก้ปัญหามันก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราต้องเข้าใจ ในรายละเอียดเนี่ยผมถึงต้องย้ำนะครับว่าในปีการผลิตนี้เนี่ย ผลผลิตมีน้อย เราได้ราคามาช่วยส่วนหนึ่ง ต้นทุนเราไปสูญเสียกับน้ำอีกส่วนหนึ่งการใช้ปัจจัยทุกอย่างประโยชน์ประหยัดและมีประสิทธิภาพจังต้องมีความจำเป็นโดยเฉพาะในปีการผลิตนี้ดังนั้น ในการฟื้นฟูสภาพใบทุเรียนใน ส่วนของการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวก็มีประมาณนี้
ในส่วนของเอ่อแปลงที่ยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จแต่เรามองแล้วว่าในฤดูการผลิตหน้าเนี่ยเราคงจะต้องปรับแผนตามที่เราได้อธิบายมา นั่นก็คือเราจะทำทุเรียนให้เร็วขึ้น หลายท่านก็บอกว่าแล้วเราจะบำรุงได้ไหมอย่างเช่นกรณีของการใส่ปุ๋ยการบำรุงทำได้ครับคือต้องอธิบายอย่างนี้โดยสรุปง่ายๆว่าการใส่ปัจจัยบำรุง ในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวหมดเนี่ย เราใส่ไปแล้วอย่างน้อยปัจจัยเหล่านั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาเกือบสิบห้าวันจึงจะเข้าไปสู่ผล ดังนั้น มันมีสูตรสำเร็จที่ผมเคยอธิบายว่าก่อนตัดทุเรียนเสร็จเจ็ดวัน เราใส่ปุ๋ยบำรุงเผื่อไว้ได้เลยครับนี่คือประเด็นที่สรุปในเช้าวันนี้
ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ